ข้อ 7 นะครับ ราคา CIF หมายถึงอะไร CIF นะครับ CIF ก็ย่อมาจาก Cost Insurance and Freight ความหมายของ CIF ก็คือว่า เป็นต้นทุนในการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศ โดยมีมูลค่าของสินค้า ค่าประกันภัย และค่าขนส่งรวมอยู่ในนั้นรวมกันเลยนะครับ เราเห็นว่า cost นั้นหมายถึงต้นทุน Insurance นั้นหมายถึงประกันภัย และ Freight ก็หมายถึงค่าขนส่งนะครับ ดังนั้นเอามารวมกันก็หมายความว่าเป็นการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศ โดยมีค่าสินค้า ค่าประกันภัย และค่าขนส่งรวมอยู่ใน CIF นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดตอบถูกที่สุดก็ต้องตอบข้ององูนะครับ ราคาสินค้าซึ่งรวมต้นทุนสินค้า ค่าประกันภัย ค่าขนส่ง จากประเทศผู้ส่งออกไปยังประเทศผู้นำเข้านะครับ